โครงการจัดหาเรือ OPV ชั้นราชาสุไลมานจำนวน หก ลำ ของ Philippines จากบริษัท ฮุนได เฮฟวี่ อินดัสทรี ได้มีความคืบหน้าไปอีกขั้นโดยการผ่านงบประมาณจำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านเปโซ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท เพื่อจัดหา Towed Array Sonar System หรือโซน่าลากท้ายจำนวน สาม ชุด เพื่อติดตั้งบนเรือชั้นราชาสุไลมานจำนวน สาม ลำ จากจำนวนที่ต่อ หก ลำ โดยคาดว่าจะติดตั้งบนเรือลำที่ สี่ ห้า และ หก นี่จะเป็นครั้งแรกของกองทัพเรือ Philippines ที่มีการติดตั้งโซน่าลากท้ายสำหรับสงครามปราบเรือดำน้ำ โซน่าลากท้ายจะถูกติดตั้งในประเทศ Philippines ซึ่งจะทำให้ Philippines มีความสามารถในการต่อต้านเรือดำน้ำได้มากยิ่งขึ้น